ตอนนี้เราจะไปเก็บผักติ้วมาแกงเห็ดกันพี่น้อง มาพี่น้องมา เอาถุงมาใส่เด้อ สิพาไปส้มสวน เก็บผักติ้วมาแกงเออนี่เด้ยอดผักเกษตรแม่แม่ตำบักหุ่งแม่ ยอดผักเกษตรไปกินกับตำบักหุ่งแม่ นี่ เก็บเอาเลย
หาถุงบ่มีดอก
เออไม่เป็นไรเก็บเอายอดมัน มา น้องสาวหล่าบุษบาคนงาม <laughs>
บุษบาพิมพ์จันทร์สาวบ้านป่า
เออเก็บเอาสั่นละดอกมันก็กินได้เด้แม่
ได้
แซ่บอร่อย
มันหอมหมดเลยเด็ดยาก
ข่อยมักมักตัวผักอันนี้มันผักกระถินริมรั้วผักกระเขาเรียกผักกระถินอันตัวเล็กๆอ่ะผักกระถินแท้บ่แม่นผักกระถินปลอมนี่คันผักกระถินใหญ่มันบ่แซ่บเด้
เราจะไปไม่ผัด
เราจะพาน้องสาวล่ามาเก็บ ผักกระถินแล้วก็ผักติ้วไปแกงเห็ดตอนเช้านะจ๊ะ เอาเก็บเอาเลยจ้า กินได้หมดนั่นแหละ แซ่บๆยั่วๆนัวๆมันแดดตอนนี้พี่น้องเฮาก็กังโฮมมา มาเก็บ
ต้องคุณน่ะพายไปหาฝนคุณน่ะมืดนะ
มีน้ำหัวน้ำสวนนี่แหละ เขาเอิ้นผักเกษตรริมรั้ว ปลูกไว้โฮกปันดงเสียบาสิจ้างคนมาอยู่บัดนี้มันผัดมาเฮ็ดหยังใส่อีกบุบัดนี่
มันปลูกเองผักเอง
มันก็เอาอันอันนี้มาตั้งอีกก็เป็นโฮกเติมกันเด้บัดนี้
ผักจ้อ
ข่อยบ่เข้าใจคือกันผู้เฮามักเกี่ยงบัด
เราก็ขยันปลูกอยู่แล้ว
ผู้มักผู้มักหกก็มักหก
เราขยันปลูกอยู่แล้ว มีคนทำสวนให้
อืม น้อยแน่ๆขอรอแค่แหละ
หน่อย อ่ะเอาละหมดแล้ว
นี่แหละทั้งพี่ก็มีผักกระถินมาทั้งพี่บัดนี้อันนี้เด้ผักบุ้งคันเก็บดูถางไปมันก็ปง
ว่าไป ไปพัดอันนั้นเนาะ
นี่เด้
พัดใส่
มันก็นอนลองงองอยู่นี่ฮ้อนก็ฮ้อนนี่ <laughs> โอ้ย ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยสวนเพิ่นก็ใหญ่อยู่แล้วเฮ็ดไรอ้าวมันอิหยังเนาะคือว่าบักแตง
นี่นะ ฮะ
อะไรมันบักแตงสุก
มาเมนบักแตง อันนั้นเขาเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ต้นผักติ้วอ่ะ
โอ้ยไม่เฮ็ดห่างน้อยอยู่เพียนอนเย็นอยู่
อืม นี่ต้นผักติ้วเก็บเอาแม่นั่นยอดอ่อนๆเห็นบ่นั่น
นั่น
ยอดอ่อนๆเก็บ
นี่เอ้า โอ้ยแมวก็สิมาเล่นเนาะ
เก็บไปกินกับปลนแล้วก็กินเอาใส่อันนี้เราเก็บแค่
อันนี้เขากินกับอิหยังแม่แกงบ่
แกงใส่ผักแกงใส่เห็ด
อ๋อ
มันสุ่มไหมกินกับป่นก็ได้ <coughs> ยอดมันน่ะ
ฉันเห็นเข้าไปขายค่ะไม่ค่อยเห็นต้นมัน
อืม ค่อยซื้อต้นมันมาปลูกต้นน้อยๆได้สองปีแล้ว นั่นบักฮุงก็มีพี่น้อง บักฮุงก็มีหน่วย เอาบักฮุงสดๆไปตำบ่
เอาไป
นี่เด้ สดๆไปตำจักหน่วยก็ได้เด้ล่ะเนาะ
ตำส้มตำแกงเห็ด
นั่นไงบักฮุงค่ะพี่น้องค่ะ บักฮุง เอาที่เขาตำมันเหมือนเขาตำเหมือนละแม่นบ่หมู่บ้านนี่
ฉันเอาใส่ตู้เย็นไว้มันกินได้หมด
บ่อันตำไหม อันอันอันฟานแล้วบ่ทันตำน่ะยังบ่
ตำมาแล้วมื้อหนึ่ง
เออเฮาเอาหน่วยนึงนี่เฮาบิดเอาหน่วยนึงไปตำไปฝานเอาสดๆไปเลยจ้ะ นี่ก็มีข่ามีบักบวบมี หลายแนวค่ะพี่น้องค่ะ เก็บเอาเลย ต้นบักฮุงต้นบักอ่า หลายแนว คันสมมุติแม่สุภาพได้อยู่ก็สิปลูกปลูกเบิดซุแนวล่ะพี่น้องบ่ได้ซื้อดอกแต่กี้ป่าบักเขือเต็มอยู่แล้วนี่เห็นบ่นี่ อันนี้ก็แขกหลอดมันอาจจะปลูกตะไคร้พี่น้อง แขกหลอด
แม่ตกแม่
แม่นหยังดอกแม่แย่นี่ก็ได้
มันมาตก
<laughs>
มันนี่อยู่เนี่ยมันเล่นแมวโอ้ยคนเป็นคนเกลียนตกใจมันมาตบกันวะนี่แม่
เออ
ดื้อเนี่ยแอบมาได้ยังไงมาตบกัน
<laughs>
อยากเล่นฉันเป็นคนที่ตกใจเลยมันสิมาเอาอีกเด้
หยอกเจ้าเล่นลองใจเจ้าเบิ่งมันสิเย็นจังฮ้อนหรือสิน้ำจังไฟ
ไปสิมาหยอกเด้อถ้านั่งนี่คันบ่ฮ้อง
<laughs> โอ้ยเนาะ
ใครที่มาสุดข่อยบ่ได้ง่ายๆดอกไปห้องใจ
<laughs>
คนตกใจ
เออ เนี่ยต้นตะไคร้จักหน่อยมันก็เป็นป่าก็งาม
สุดเงียบเอ้ยเงียบบ่ได้นะตกใจ
คือว่าปลูกไปเบิดแขกหลอด คือว่าปลูกตะไคร้ไปเบิดรวดนี่แหม ต้นนั้นนั่นบ่แม่นมันไปถางทิ่มแล้วบ่ ต้นนั้นมะหาวต้นหาวมะนาวโฮน่ะ
เออเราแซ่บ
ต้นหาวมะนาว
เออจริงไหมแม่
มะม่วงหาวมะนาวโฮ โอ้ยมันละไปเฮ็ด
อย่ามาตีกัน
ทั้งพี่ก็เป็น ทั้งพี่ก็สุดยอดพี่น้อง ธรรมดามันสิเป็นป่าผักบุ้งเนี่ยเป็นป่าผักบุ้งบัดนี้ มันบ่อัน พอแล้วแม่พอแล้วไป
อย่าง
ไปดูผักนางตู่ทางนี้มีไหม มาทางนี้มาทางนี้
กล้วยมันก็เป็นไงเนี่ย
เออ ก็ปลูกไว้ปลูกไว้เด็ดเอาเด้บักฮุ้งเอาแม่ เอาหน่วยหนึ่ง
ไม่ใหญ่แล้วเหรอ
เอาหน่วยใหญ่ๆแต่ไตนี่ล่ะ
เขาเรียกฟุตบอล
ขอจากหน่วยนะเด้อไปตำ บิดเอาเลยมันสิฟงใส่เจ้าของเด้อ เออ บิดเอาหน่วยใหญ่ๆนั่นแหละ ขอแน่ อืม มันสิกรอบ <laughs> มันสิกรอบหรือมันสิบ่กรอบ เอาไปตำลองเบิ่ง อันนี้มันเป็นต้น ต้นใหม่ แต่เก่ามันก็กรอบเบิดนั่นแหล้ว บักหุ่งน่ะ ดูทางริมบึงค่ะพี่น้อง ริมบึงริมรั้ว
ได้แปดร้อยมาปลูกบ้านนี่
เออ นี่ดิ
โอ้ยผักกระเฉดแม่น้อยมันบ่
ผักกระถินน้อย
ฮะ
แม่น
ผักอะไรนะ
ข่อยก็หว่านไว้แล้วล่ะ ข่อยหว่านไว้
กระเฉดมันติ
ผักกระเฉดผักกระถินนี่ล่ะ ถึงบักแข้งบักเขือนี่ นี่
ต้น
บ่ บ่แม่น อันนั้นบ่เอาบ่เอา
นั่นเนี่ยเนี่ย
มันเป็นต้นผักกระฉูดไม่เอา
ไม่ใช่ผักกระเฉดที่ว่าคนไทยชอบ
ใช่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ ผักกระฉูด ผักกระฉูดไม่เอา
ใช่อะไร
มันหยาบ มันหยาบ เห็นไหมนี่ อันนี้ก็มีต้นมะม่วงด้วย
อืมปลาคือว่ามีบอกก่อน
ปลูกไหล ปลูกแรง เนี่ย โอ้ย ผู้ปลูกก็บ่ทันได้แล้วอยู่ พู้นน่ะ บักพริกต้นนั่นกระดก
ดินดีจ้าดินดี
ดกว่าสั่น อันนี้ก็ปลูกไว้ให้หกซื่อๆดอก
ที่เนี่ยใช่แกงก็ไม่แซ่บ
อืม บักพริกเผ็ด บักพริกเผ็ด บักเผ็ด เขาเอิ้นบักเผ็ด ดกว่าสั่น
มะกอกไหม
ต้นหนึ่ง
เป็นยอด
โอ้ อันนี้มันเป็นบักฮุ่งสาย
มะกอกยอด
อืม ไว้ถ้ากินกับลาบยามหนึ่ง
นี่เป็นปลูกเจ้า
อืม
เนี่ยมันพักยัง
อืม ไข่ล่ะ
เนี่ยบ่แม่นอันนั้น เนี่ย
ไม่ใหญ่นั่นบ่
ลูกเจ้าแหละ
โอ้ เฮ็ดของมันนั่นแหละ เฮ็ดแล้วมันก็เมื่อยแล้วก็นอน
มันคือเฮ็ดตำปากมันเจ็บอย่างบ่ ต้นผือ
ไหลไหล ไหล ไหล เขาเอิ้นว่าไหลพี่น้อง หกหก คุณนายแม่บ่ได้มาอยู่แล้วก็บ่ได้มาปลูก บ่ได้มาเฮ็ด คันคุณนายแม่เฮ็ดนี่แปลนเอิดเติด ปลูกไว้เบิดซุแนว
แดดร้อนแท้
เออ พูดอ่ะ มันก็ฮ้อนคักเด้คันแดดมาเบิ่งดู หลังจากที่เขาเจ้าเฮ็ดถนนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> โพดแล้วโพดแล้ว ฮ้อนแฮง แดดคัก จอดรถใส่แดดคัก โอ้ย
เอาไว้นี่เหรอ
โอ้ย เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าจังเบิ่งกันใหม่เดี๋ยวไปเอาเห็ดเอาหยังมาก่อน เอาอีตู้ก็บ่มี เดี๋ยวโทรหาลุงตู่ก่อน
เดี๋ยวโทรหาไปเจอใจ
โทรหาลุงตู่มากินแกงเห็ด ป๊าดรถข่อยกะแดดแฮง พี่น้องเอ้ย แดดคักแดดแน่ มาอยู่ในบ้านยังเป็นตาอยู่ ข้างนอกก็อยู่บ่ได้เลยมันร้อน สามตัวก็เปิดสามตัวไปเลยจ้ะ ปิดไว้จักตัวกันแน่ โพดแล้วโพดแล้ว ค่าไฟสิบ่ห้าพันพุ่นติ <laughs> ค่าไฟจะไม่ห้าพันนู่นเหรอ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวเราจังไปแกงเห็ด เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูทางครัวนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จังเบิ่งกันใหม่คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ช่องครัวลำเพลิน เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงนำ อ่า ดีบ่ดีมองใดกะตีกันมาเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอโทษขออภัยสิ่งบ่ดี สิ่งดีๆก็ให้พี่ให้น้องมีความสุขทุกทั่วหน้าอย่าเจ็บอย่าจนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ